อาจารย์สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้กลับมาพบครูแตงอีกเช่นเคยกับชั่วโมงวิชาภาษาไทยวันนี้เราจะมาเรียนรู้สระตัวใหม่นะคะสองตัวนี้ที่เราจะเรียนในวันนี้สามารถออกเสียงยาวได้เหมือนกันเลยนะคะสระนี้เด็กๆน่าจะคุ้นเคยกันดีลองดูนะว่าสระนี้คือ อันนี้คือสระอะไรคะเก่งมากมันคือสระ A ออกเสียงว่า A A A ออกเสียงยาวลองดูตัวอย่างคำที่ผสมสระ A นะคะเด็กๆแต่อย่าลืมนะครูแตงย้ำหลายครั้งเลยว่าเวลาเขียนถ้าเป็นสระหน้าเราจะต้องเขียนที่ตัวหน้าก่อนนะคะเด็กๆอันนี้อย่าลืมสำคัญมากเลยดูตัวอย่างคำแรก ก เอ เก บวกกับรอ เอ เร ก เอ ออกเสียงว่าเก บวกกับรอเอ เร อ่านออกว่า เก เรอ่ะลองดูนะเวลาเขียนอย่าลืมนะคะเด็กๆเขียนคำให้ชิดติดกันด้วยนะก เอ เก รอเอ เรลองไปฝึกกันดูนะคะเด็กๆสระตัวที่สองมีลักษณะคล้ายสระเอเลยแต่มีสองตัวคือสระอะไรลองคิดดูนะลองนึกเก่งมากสระแอเอ ชื่อคุ้นๆนะ เหมือนชื่อครูแตงเลยใช่ไหมเก่งมากเหมือนกันเลยชื่อครูแตงเขียนอย่างไรเด็กๆจำกันได้ไหมคะอ่ะลองดูนะวิธีการเขียน ตอ แอ แต่ แต่ งอ งองูตัวนี้ทำหน้าที่เป็นตัวสะกดมาตรากงสะกดว่าตอแองอแต่นอกจากนี้แล้วนะคะก็ยังมีอีกเยอะแยะมากมายเด็กๆลองไปศึกษาเรียนรู้ดูไปดูบริเวณบ้านหรือเวลาเด็กๆเดินออกไปนอกบ้านลองสังเกตดูซิ มีคำสระเอแอให้เราพบเห็นอีกเยอะแยะมากมายเลยโอ้ เต็มไปหมดเลยนะคะเดี๋ยวครั้งหน้าเรามาเจอคุณแตงอีกครั้งกับสระตัวใหม่สนุกสนุกสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ